ห้งก็ได้ค่ะ แต่ถ้าแห้งก็จะดี มันจะย่อยสลายเร็ว เฮาก็สิหว่านลงไป เดี๋ยวเขาก็จะมากินของเขาเองค่ะ โอ้ย ท่าเพิ่นมักกินอยู่พุ้นค่ะ บ่อนอยู่พุ้น นั่นคือท่าเพิ่นมัก เพราะว่าเพิ่นรู้ว่าหม่องหั้นจะเป็นหม่องให้อาหารเม็ด ผสมกับดินที่เฮาซื้อมาหรือดินที่เฮามีนะคะ เดี๋ยวนี้บ่ได้ให้อาหารเม็ดแล้วค่ะ จะเป็นแหนแดง เพราะว่ามันประหยัดต้นทุนหลายค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวนี้บ่ได้ให้อาหารเม็ดแล้วค่ะ จะเป็นแหนแดง เพราะว่ามันประหยัดต้นทุนหลายค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะ หม่องนี้จะเป็นไฮ่แหนแดง กำลังมาแล้วค่ะ เฮาก็สิหว่านลงไป เดี๋ยวเขาก็จะมากินของเขาเองค่ะ ดินที่เฮาเตรียมไว้แล้วก็ใส่ปุ๋ยจักหน่อย แล้วก็ผสมต้นนี้เข้าไปนำ จะสดหรือแห้งก็ได้ค่ะ แต่ถ้าแห้งก็จะดี มันจะย่อยสลายเร็ว กวนมังกรนี่เพิ่นจะบ่ค่อยกินค่ะ แต่ว่าเลี้ยงไว้เพราะว่าเฮาสามารถเอามาเฮ็ดปุ๋ยได้ค่ะ ถ้ามันถือว่ามันเต็ม มันแผ่เต็มสระเนาะค่ะ เฮาก็จะตักขึ้นมา กวนมังกรนี่เพิ่นจะบ่ค่อยกินค่ะ แต่ว่าเลี้ยงไว้เพราะว่าเฮาสามารถเอามาเฮ็ดปุ๋ยได้ค่ะ ถ้ามันถือว่ามันเต็ม มันแผ่เต็มสระเนาะค่ะ เฮาก็จะตักขึ้นมา ทุกอย่างจะต้องตากแดดค่ะ คือกันกับแหนแดง ถ้าตากแดดได้นี่จะดี จะเก็บได้นาน ให้เพิ่นได้มีท่ากินหลายๆหม่อง นี่มาแล้วค่ะ รอจักหน่อยค่ะ เพิ่นก็จะมา แต่ว่าท่านี่บ่แม่นท่าให้อาหารเพิ่น เพิ่นจะไปรออยู่อีกท่าหนึ่ง เราจะลองเปลี่ยนท่าเบิ่งกันค่ะ ทุกอย่างจะต้องตากแดดค่ะ คือกันกับแหนแดง ถ้าตากแดดได้นี่จะดี จะเก็บได้นาน นี่มาแล้วค่ะ กำลังมาแล้ว เขารู้เลยว่าอาหารมาแล้ว รอจักหน่อยค่ะ เพิ่นก็จะมา แต่ว่าท่านี่บ่แม่นท่าให้อาหารเพิ่น เพิ่นจะไปรออยู่อีกท่าหนึ่ง เราจะลองเปลี่ยนท่าเบิ่งกันค่ะ ทุกอย่างจะต้องตากแดดค่ะ คือกันกับแหนแดง ถ้าตากแดดได้นี่จะดี จะเก็บได้นาน เดี๋ยวนี้บ่ได้ให้อาหารเม็ดแล้วค่ะ จะเป็นแหนแดง เพราะว่ามันประหยัดต้นทุนหลายค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะ โอ้ย ท่าเพิ่นมักกินอยู่พุ้นค่ะ บ่อนอยู่พุ้น นั่นคือท่าเพิ่นมัก เพราะว่าเพิ่นรู้ว่าหม่องหั้นจะเป็นหม่องให้อาหารเม็ด แดดออกนิดนึงค่ะ แดดออกอะ พื้นก็จะได้แห้งแหน่ บ่ชุ่มชื้น บ่จืน บ่หยัง ยุงก็จะบ่ได้หลาย แดดออกนิดนึงค่ะ แดดออกอะ พื้นก็จะได้แห้งแหน่ บ่ชุ่มชื้น บ่จืน บ่หยัง ยุงก็จะบ่ได้หลาย ทุกอย่างจะต้องตากแดดค่ะ คือกันกับแหนแดง ถ้าตากแดดได้นี่จะดี จะเก็บได้นาน นี่มาแล้วค่ะ กำลังมาแล้ว เขารู้เลยว่าอาหารมาแล้ว หม่องนี้จะเป็นไหแหนแดง กำลังมาแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้บ่ได้ให้อาหารเม็ดแล้วค่ะ จะเป็นแหนแดง เพราะว่ามันประหยัดต้นทุนหลายค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะ ดินที่เฮาเตรียมไว้แล้วก็ใส่ปุ๋ยจักหน่อย แล้วก็ผสมต้นนี้เข้าไปนำ จะสดหรือแห้งก็ได้ค่ะ แต่ถ้าแห้งก็จะดี มันจะย่อยสลายเร็ว หม่องนี้จะเป็นไหแหนแดง กำลังมาแล้วค่ะ ผสมกับดินที่เฮา ซื้อมาหรือดินที่เฮามีนะคะ หมองนี้จะเป็นไหแหนแดง กำลังมาแล้วค่ะ ผสมกับดินที่เฮา ซื้อมาหรือดินที่เฮามีนะคะให้เพิ่นได้มี ทากิน หลายๆหม่อง ตัวนี้เพิ่นจะบ่ค่อยกินค่ะตัว อีหยังมั่ง รอจักหน่อยค่ะ เพิ่นก็จะมา แต่ว่าทานี่บ่เป็นทาให้อาหารเพิ่น เพิ่นจะไปรออยู่อีกทาหนึ่ง ก็จะลองเปลี่ยนทาเบิ่งนั่นค่ะ เฮาก็สิหว่านลงไป เดี๋ยวเขาก็จะมากินของเขาเองค่ะ ตัวนี้เพิ่นจะบ่ค่อยกินค่ะตัว อีหยังมั่ง นี่มาแล้วค่ะ กำลังมาแล้ว เขารู้เลยว่าอาหารมาแล้ว แดดออกนิดนึงค่ะ แดดออกอะพื้นก็จะได้แห้งแน่บ่ชุ่มชื้นบ่จืนบ่หยัง ยุงก็จะบ่ได้หลาย แดดออกนิดนึงค่ะ แดดออกอะพื้นก็จะได้แห้งแน่บ่ชุ่มชื้นบ่จืนบ่หยัง ยุงก็จะบ่ได้หลาย รอจักหน่อยค่ะ เพิ่นก็จะมา แต่ว่าทานี่บ่เป็นทาให้อาหารเพิ่น เพิ่นจะไปรออยู่อีกทาหนึ่ง ก็จะลองเปลี่ยนทาเบิ่งนั่นค่ะ มื้อนี้ก็จะ นี่มาแล้วค่ะ กำลังมาแล้ว เขารู้เลยว่าอาหารมาแล้ว นี่มาแล้วค่ะ ตัวนี้เพิ่นจะบ่ค่อยกินค่ะตัว อีหยังมั่ง เฮาก็สิหว่านลงไป เดี๋ยวเขาก็จะมากินของเขาเองค่ะ ตัวนี้เพิ่นจะบ่ค่อยกินค่ะ ตัว อีหยังมั่ง ตัวนี้เพิ่นจะบ่ค่อยกินค่ะ ตัว อีหยังมั่งแดดออกนิดนึงค่ะ แดดออกอะพื้นก็จะได้แห้งแน่บ่ชุ่มชื้นบ่จืนบ่หยัง ยุงก็จะบ่ได้หลาย โอ้ยทาเพิ่นมากินอยู่